พี่น้องเอ้ย หากันได้อย่างกินแลงเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ข่อย ผัดปูพี่น้อง ปูผัดผงกะหรี่พี่น้อง <laughs> ซื้อปูมาแต่ปากน้ำเบิ่งไปสิพามาเบิ่ง บับกล้องแป๊บนึง เห็นนะพี่น้อง ปูผัดผงกะหรี่พี่น้อง นี่ขั่วปูใส่กับกระเทียมพี่น้อง ใส่น้ำมันพืชน้อยนึงนี่ขั่วไป หลายเติบเด้ปูข่อยซื้อมาร้อยหนึ่ง แม่ค้าให้ปันว่าได้ฟรีพี่น้องเพียนในอยู่ในหม้อหนึ่งพี่อีกอะ อยู่ในหม้อหนึ่งกับหนึ่งไว้หนึ่งกินหนึ่งปูกินพร้อม ได้หลายหลายพี่น้อง นี่ ขั่วให้ปัวมันปูมันสุกพี่น้องไข่ปัวว่าซั่น ปูมันสุกนี่เห็นบ่ แล้วก็เอาน้ำซอสน้ำน้ำที่เขาเตรียมไว้ใส่พี่น้อง นี่ น้ำข่อยเตรียมไว้แล้ว ใส่นมคาร์เนชั่นพี่น้อง นมคาร์เนชั่นไข่ ไข่สามฟองพี่น้อง มีเอ่อ ซอสพุกอ่าซอสซอสซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซอสหอยพี่น้องผงชูรสน้ำตาล เทลงไปเลย นี่พี่น้องรอให้มันสุกบนนี้ นมคาร์เนชั่นแล้วก็อีกอย่างอีกก็ละ อ่าพริกเผาพี่น้องค่อยใส่ลงไป นี่พริกเผาใส่ลงไปเลย ที่นี่ก็รอให้มันเดือดพี่น้อง ใส่ไข่ไปน้ำสามฟองน้ำข่อยใส่บ่เบิดมันหลายโพดข่อยเฮ็ดหลายโพด นี่พี่น้อง มาเบิ่งน้ำกัน ปูผัดผงกะหรี่ ที่นี่เขาก็รอให้มันสุกพี่น้องแป๊บเดียวรอให้ไข่มันนั่น พออุจุนี่ <laughs> ก็แล้วแล้ว ผมข่อยว่าใส่น้ำเบิดดีกว่าว่ามันจังสิแซ่บข่อยใส่เบิดเลยน้ำนี่ ใส่เบิดโลดกระเทินเนาะ เฮ็ดแล้วเสียดายมัน หลายเติบ บ่เคยเฮ็ดเบิ่งใน YouTube เอาพี่น้อง <laughs> ลองเบิ่ง <laughs> ก็คิดว่ามันสิกินได้อยู่ นี่แหม ใส่อัน หอมหัวใหญ่พร้อมพี่น้องนี่ข่อยเฮ็ดหลายมื้อนี้ กินบ่เบิดก็ห่อไปกินมื้ออื่นเอา พริก ขี้หนูสวนบ่แม่นพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าข่อยว่าผิด พี่น้อง นี่แม่ ให้ผักสุกจักหน่อยกันพี่น้องสิแล้วแล้วเด้นี่ย่างข้นเลย ให้ผักสุกหน่อยนึงข่อยก็แล้วแล้วพี่น้อง แล้วเราก็ใส่ ข่อยเตรียมไว้ก็สิมีอั่น ขึ้นช่ายกับต้นหอมพี่น้องใส่แล้วก็เสร็จ แล้วข่อยซิมเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งรสชาติมันก่อนว่ามันเป็นจั่งใด บ่เคยเฮ็ดเนาะ อืมแซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ประมาณนี้ละ แซ่บแซ่บ ออกหวานหน่อยนึง ปูผัดผงกะหรี่พี่น้องเอ้ย อันไหนบ่เคยอยากอยากลองก็เฮ็ดโลดอย่าไปซีเรียสมันแซ่บบ่แซ่บเราก็ต้องกินล่ะเราเฮ็ดแล้ว <laughs> เสร็จแล้วพี่น้องใส่ผักก็เสร็จแล้วบัดนี้ ใส่ผักก่อน ต้นหอมนี่เขาใส่หลายเติบเด้อผัก มันจังหอม แซ่บอยู่พี่น้อง ข่อยว่ามันสิบ่แซ่บแหม บ่เคยเฮ็ดเนาะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องหอมหอมไหม หอมผงกะหรี่ ใส่พริกไทยพร้อมข่อยใส่พริกไทยลงไปพร้อม เสร็จแล้วปูผัดผงกะหรี่ข่อย เบิ่งข่อยสิเอาให้เบิ่งชัดๆนี่พี่น้อง โอ้ยเฮีย นี่แหมตาแซ่บบ่ ปูผัดผงกะหรี่พี่น้อง ข่อยก็สิพาไปกินข้าวแล้วเด้อบัดนี้ ไปพ้อกันตอนกินข้าวนะพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วมื้อนี้วันที่สิบแล้วพี่น้อง แป๊บแป๊บวันที่สิบแล้ว แป๊บแป๊บสิกลางเดือนแล้วพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วมื้อนี้พามากินพี่น้อง ปูผัดผงกะหรี่เนี่ย เป็นตาแซ่บบ่ เฮ็ดเองพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิงเบิงใน YouTube พี่น้องเฮ็ดบ่เป็นดอก ลองเบิงซื่อๆนี่ล่ะก็เบิงส่วนผสมเขาว่ามันใส่อิหยังแหน่เนาะ ลองเบิงอยากลอง พี่น้องมื้อนี้ข้อยสิมาตอบคำถามพี่น้องเด้ อันเมื่อวานที่ที่ข้อยถามไว้อะ ว่าประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกอะ คือประเทศอิหยัง ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก เขาสิจัดอันดับออกมาสิบประเทศเด้อพี่น้อง แต่ว่าจำบ่ได้เบิดดอก ประเทศ ประเทศที่มีความสุขที่สุด ประเทศฟินแลนด์พี่น้อง ฟินแลนด์สิเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุด ฟินแลนด์เด้อ หนึ่งถึงสิบอะ ผมจำไม่ได้เบิดดอก มีฟินแลนด์ มีนอร์เวย์ มีสวีเดน มีเดนมาร์กพี่น้อง มีสวิตเซอร์แลนด์ มีไอร์แลนด์พี่น้อง แคนาดา หลายบ่ หลายอยู่เด้เนาะ ประเทศที่มีความสุขอะ คือเข้าไปอยู่แล้วมีความสุขเลยพี่น้อง ประเทศออสเตรเลีย ออสเตรเลียก็แม่นเด้พี่น้อง ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ จำบ่ได้เบิดประมาณนี้ละ ประ- ประมาณคร่าวๆพี่น้อง ประเทศที่มีความสุข ส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่เท่าใดพี่น้อง ประเทศไทยอยู่อันดับที่ ห้าสิบสองพี่น้อง แสดงว่าสุขแน่บ่สุขแน่ เทิงสุขเทิงทุกข์เนาะพี่น้อง <laughs> ประเทศที่กลางๆของเขาอะกลางๆค่อนไปทางอันทุกข์พุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องพี่น้องกินข้าวนำกันมื้อนี้ข้อยกินข้าวเจ้านี่ มาเด้อกินข้าวนำกัน ปูผัดผงกะหรี่ แซ่บๆนำกันพี่น้องข้อยกินแล้ว ปูผัดผงกะหรี่พี่น้อง มันสิออกหวานๆแน่ดอก กินปูนี่ก็ต้องใช้มือ เพราะว่ามันต้องแกะ แซ่บๆเด้อพี่น้อง ข้อยเน้นกินปูเล่น <laughs> คำว่าเน้นเข่าปานใดมื้อนี้ แซ่บพี่น้องแซ่บกินปูเล่นเอา ข้าวก็มีอยู่นิดหน่อยบ่เอาหลายบ่กินหลายมื้อ บ่ค่อยหิวปานใด ได้ปูมาจากปากน้ำพี่น้อง เพิ่นขายกองละร้อย เพิ่นขายกองละร้อยก็เลยซื้อเอาได้ตั้งหลาย ได้บักหลายเลย แซ่บ หอมผงกะหรี่พี่น้อง กินเล่นนี่ละมื้อนี้บ่ค่อยกินข้าวดอก ข้อยซื้อมาหลายอย่างอยู่ปูจืดข้อยก็ซื้อมาเอาไว้เฮ็ดเมนูมื้อใหม่ ปูจืดแล้วก็อั่น หยังเกาะ คือเต่าน่ะอิหยังวะ แมงดาทะเล
มะม่วงปลาตะเพียน
แมงดาทะเลตัวบักใหญ่พี่น้อง มื้อใหม่จั่งสิเฮ็ดกิน แช่ช่องฟรีซไว้ โอ้ย กินปูเล่น
มะม่วงปลาตะเพียน บ่เคยได้ยิน
น้ำดอกไม้บ่มีเหรอ
อืมเพราะว่าน้องน้องน้ำดอกไม้ น้องน้อง
น้องก็คันน้องก็บ่ส่ง ฝากน้องซื้ออั่นมะม่วงน้ำดอกไม้บ่มีได้มะม่วงปลาตะเพียนมา <laughs> ก็เคยได้ยิน ปลาตะเพียนก็ก้างหลายๆอันนี้มันสิเป็นจั่งใดน้อมะม่วงปลาตะเพียนพันว่า เกิดได้ไงมากับหัวก็สิเคยได้ยินนี่แหละ
เขาวางสั่นนะไอ้หัวหัวก็เคยได้ยิน
แม่ค้าตัวขาย มะม่วงปลาตะเพียนพันว่า ได้ออกหัว แม่นอยู่ติ ไปกินปูเล่นเอาพี่น้อง พอได้เว้ากันม่วนๆ มื้อนี้คือบ่มีแนวท้ายวะ
ไม่ว่าเป็นไร
มื้อนี้มื้อนี้สิท้ายว่างใดเนาะ เอาคิดกัน หาแนวเว้านำพี่น้องก่อน เอาเป็นอิหยังดีวะ โอ้ยคิดบ่ออกเลย คิดบ่ออก สิเว้าว่างใดวะ เอาเป็นเอาบ้านเฮาแล้วกัน เอาง่ายๆเลย บ่ต้องไปไกลฮอดประเทศนอกดอก แม่น้ำโขง เอาง่ายๆเลย มีต้นกำเนิดมาจากไสพี่น้อง มาจากประเทศใด ไหลผ่านจากประเทศ จังมาฮอดเฮาเนี่ย แม่น้ำโขงไหลมาจากไสพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละเนาะ ง่ายๆ ผู้ใดตอบได้ก็ตอบเด้อ ตอบบ่ได้สิเฉลยให้มื้ออื่น กินเล่นบ่ค่อยบ่ค่อยหิวข้าวปานใดว่ามื้อนี้ ปูไปเอาปูมาแม่
ข้าม
ปูในหม้อหนึ่งอ่ะ ขอตำน้ำจิ้มไว้พี่น้อง คอยหนึ่งปูใส่ซึ้งไว้ ปูร้อยหนึ่งเฮ็ด จนว่ากับบ่เบิดต้องบักหลาย บ่ได้กินข้าวจากคำเนี่ย กินปูเล่นแล้วครับ หลายเชื่อมาให้นะ
บ่มานำก็บ่ใส่
กินยากว่ะปู บ่คุ บ่คือกุ้ง ปูกินยากบ่คือกุ้ง กุ้งใส่เอาใส่เอาโลด
อืม
กินบ่เบิดดอกพี่น้องมันหลาย เขาได้มาเว้ากันซื่อๆดอก น้ำปูแตก หมากะจ้องข้างจ้องแอวอยู่ คือสิอยากกิน ข้าวนำ กินยากว่ะปู โอ้เมนูนี่กินยากอีหลีอะ น่ะ กินแต่เนื้อเนื้อมันเล่นเลยฮะ อยู่ในกระทะอีกว่ะ เครื่องกระทะ ข้อยเฮ็ดหลายโพด เนื้อปูหวานหวานพี่น้อง มันตัวน้อย ตัวบ่ใหญ่ปานใด มื้อนี้ข้อยเลิกงานมาเช้าหกโมงข้อยก็นอนอยู่เบิดมื้อ นอนแบบว่ามันบ่เป็นเวลานอนเราเนาะ หลับหลับตื่นตื่น หลับหลับตื่นตื่นเนาะมันแสงแดดมันบ่คือยามมื้อคืน กินยากว่ะ แซ่บอยู่ แต่มันกินยาก กินแบบนี้สามชั่วโมงข้อยก็บ่อิ่มเด้อ จี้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  <laughs> บ่เคยกินผัดกินข้าวกินข้าวเหนียวเนาะ ปูมันกินยาก กินข้าวเหนียวใส่เอาใส่เอาบ้ามบ้ามเขาเดียวก็อิ่ม
Summer in the hills, those hazy days I do remember.
แซ่บพี่น้องแซ่บโอ้ยมากระได นักสิเฮาอย่างกระดอกกระเดียแฮง
Our roads were lined
ตกใจเว้ย
mountains in the way, keep us from the
ว่าแต่หมาในสนามเฮามันเฮาโลด
This is home where we are, ever strong in the
ข้อยเซากินแล้วพี่น้อง ข้อยสิกินเล่นเอาดอก
I still hear you in the breeze, see your
ข้อยปาดมากัน
the trees, holding on
อันนั้นไว้จักอยู่ไส
never change.
แตงโม พอได้บอกกันนะพี่น้องนะ มื้ออื่นจังเฮ็ดแนวแซ่บๆกิน อันนี้มันบ่เผ็ดว่าข้อยว่ามันบ่จี๊ดจ๊าดมันบ่สะใจ ข้อยมักซาดิบซาดิบ แต่มันก็แซ่บอยู่แซ่บแบบสไตล์ไทยๆ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกัน มื้ออื่นเนาะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ปฏิญญาพาเพลินนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันมื้ออื่นครับ บ๊ายบาย